สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางฮานอยของเราวันที่สิบสี่นะครับก็ เข้ามาตัวเจาะแค่รอบปกตินะครับ เรามาดูผลกันก่อนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผลออก หกสามแปดนะครับ เลขล่างเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็มาเฉพาะเลขรองเด่นนะครับและ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับถ้ามาหกสามหกนี่ มีโอกาสแตกสามตัวเลยนะครับ มีท่านใดเคยจำ วิธีที่ผมสอนลากแตกสามตัวบ้างครับ อย่างที่เลขสามตัวใช่ไหมผมให้นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับซื้อหกสามศูนย์ถึงหกสามเก้านะครับ เนาะถ้าใครทำตามก็น่าจะ ได้แตกสามตัวนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ ผลบนออกหกหนึ่งหกนะครับและล่างศูนย์เก้านะครับ ก็เข้ามาตัวเจาะ หกหนึ่งนะครับ และเลขฟันก็เข้าทั้ง เลขเด่นและเลขรองเด่นนะครับ ตัวเลขล่างก็น่าเสียดายมากนะครับถ้ามาเก้าหนึ่งก็น่าบนล่างนะครับเนาะได้เด้งกันเนาะบนล่างนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับ ผลออกสองเจ็ดเจ็ดนะครับล่างห้าหกนะครับ เนาะสองเจ็ดเจ็ดนะครับ สองน่าจะมาอยู่ขยับมานิดนึงนะครับ ก็น่าจะได้สักสองเจ็ดนะครับก็รอบนี้ก็ได้เฉพาะสายวิ่งนะครับเนาะ สายรูดตัวเจาะก็หลุดไปนะครับก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่สิบห้า ตุลาคมสองห้าหกสามนะครับ รอบพิเศษนะครับ ปากกาก็เริ่มจะหมดแล้ว ผมขอวางให้นะครับ ก็ตามสี่นะครับนะ ท่านสี่แล้วก็สองนะครับ เจาะนะครับ ผมให้เป็นสี่หนึ่งนะครับ สี่สามนะครับ สี่เก้านะครับ และ สี่หกนะครับ ถ้า สี่จะมานะครับมันก็จะมา สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่หก และอีกตัวหนึ่งนะครับทุกท่านสี่ห้าเนาะเดี๋ยวผมวงเล็บมาให้นะ ถ้าใครมีทุนนะครับก็ ซื้อติดเพิ่มนะครับ นะทุกท่านนะครับ สี่ห้านะครับเนาะ อืม เฉพาะตัวเจาะนะครับ เจาะสองนะครับผมให้เป็นสองหนึ่งนะครับ สองสามนะครับ สองสี่นะครับ ทุกท่านจดทันทันนะครับ และสองเจ็ดนะครับ นะถ้าเจ็ดจะมานะครับมันก็จะมาสองเจ็ดนี่นะทุกท่านนะ ถ้าเจ็ดไหลนะเมื่อวานมันออกอะไรนะครับล่างเจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าเจ็ดมันจะมาอีกนะครับเนาะ ตัวกันนะครับ ชุดกันเราก็เข้าบ่อยนะครับถ้า มีทุนนะครับก็ซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าทุนน้อยก็ตามเลขเจาะเลยนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะเลือกเล่นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสายเจาะนะครับ ผมให้ไว้สามตัวนะครับศูนย์สี่ ศูนย์หก และศูนย์สองนะครับ เลขสามตัวนะครับผมให้ไว้เป็นสี่ชุดนะครับ แปดสองเจ็ดนะครับ แปดสองหนึ่งนะครับ และหก สี่สามนะครับ หกสี่หกนะครับ วิธีลากจากสามตัวนอกผมก็ได้ บอกไปแล้วนะครับในต้นคลิปนะครับ ตอนดูผลนะครับเนาะ ผมขอ พันสี่นะครับนะ ผมขอตามอีกวันหนึ่งนะ สี่สามนะครับฟันสองตัวให้นะ และ สีอะไรดีนะครับ สี่เก้าสี่หกสี่ห้า อืม ถ้าสี่มานี่มันจะมา ฟันสองให้ก่อน เนาะ ให้สองหนึ่งนะครับ สองหนึ่ง และ สองเจ็ดนะครับ สี่หกกันแล้วกันนะครับทุกท่านนะ ปกติกันบ้างนะครับ ปกตินะครับผม ขอฟันเก้านะครับเนาะฟันเก้ากับแปดนะเลขเด่นนะครับ ตัวเจาะนะครับผมให้เป็น เก้าหนึ่งนะครับ <laughs> วันนะครับให้เก้าหนึ่งมาศูนย์เก้า เนาะ เสียดายมากๆเลยนะครับ เก้าห้านะครับ เก้าหกครับ และเก้าสามนะครับ แปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งก็เป็นเลขที่มาบ่อยนะครับแปดห้านะครับ แปดหกนะครับ และแปดสามนะครับ ตกกันกันบ้างนะครับ ผมขอ กันตัวเจาะไว้ที่หกเนาะ หกห้านะครับ หกสี่นะครับ และเก้าสี่นะครับ เลขสามตัวนะครับ ให้หกแปดหนึ่งนะครับ หกแปดห้านะครับ ศูนย์เก้าหกนะครับ และศูนย์เก้าสามนะครับ ผมยังชอบเก้าอยู่นะครับ ก็หวังว่าเก้าจะมาอีกสักรอบนะครับเนาะอีกวันหนึ่งเนาะ ผมให้เป็นพันเก้านะสายวิ่งสายรูด เก้าหกนะครับตัวเจาะนะครับ เก้าสามนะครับฟันให้เนาะสองตัว แปดหนึ่งนะครับ และแปดห้านะครับ รอบ วี พี กันนะครับ ขอวาง ชุดเดิมนะครับทุกท่านนะ เมื่อวานก็ เสียดายมากๆเลยนะครับท่านนะ ขอวางสองกับแปดนะครับ ตัวเจาะนะครับผมให้เป็น สองหนึ่งนะครับท่าน สองเจ็ดนะครับ สองแปดนะครับ และสองสามนะครับ แปดหนึ่งนะครับ แปดเจ็ดนะครับ แปดสี่นะครับ เนี่ยแปดสามนะครับ จุดกันกันนะครับผม ผมให้ไว้นะครับเป็น อ่าเจ็ดห้านะครับนะการเจ็ดนะครับ เจ็ดเก้านะครับ และ ห้าเก้านะครับทุกท่าน เนาะ เจ็ดห้าเจ็ดเก้าและห้าเก้านะครับเลขกันนะครับ สำหรับสายเจาะเนาะ เลขสามตัวนะครับผมให้เป็นหนึ่งสองหนึ่งนะครับ หนึ่งสองแปดนะครับ และ สี่ แปดสี่นะครับ สี่แปดสามนะครับ ฟันสองนะครับนะสายวิ่งสายรุ่นนะครับ บี พี นะครับผมชอบ ฟันให้สองตัวนะครับอันนี้ห้าตัวเลยนะ นะผมสองหนึ่งสองเจ็ดนะครับสองแปดเนาะ อืม แปดสี่นะครับและแปดห้านะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและ กดไลค์ให้กับช่องผมนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับก็ชื่อเพจ Kai Creator นะครับ ลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ส่วนหวยไทยนะครับผมก็ มีแนวทางนะครับได้ลงไว้แล้วนะครับใต้คลิปวิดีโอเหมือนกันนะครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ถูกหวยและรวยขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ